อะไรนะคนอ่ะคนคืนบูตอนนี้คืองงมากว่าเราอายุเท่าไหร่กันแน่ คุณครูเขาจะแบบนี้นะ เดี๋ยวไปหนึ่งไป ข้อสาม ถ้าใครที่รู้อายุผมอยู่แล้วนะคือ ผมอยู่ไม่เชิงว่า ทุกคน ฟังความเสียงผมอาจจะไม่รู้หรอกว่าผมอายุเท่าไหร่ เพราะว่าผมเสียงแหลม เปี้ยเลยแหลมมาก นั่งใกล้คอมยิ่งแหลมอ่ะจริง แต่ขอได้บอกอายุแบบคร่าวๆนะว่าผมไม่ได้อยู่ม.3 แค่ผมก็ไม่ได้อยู่ม.1 ด้วย ตอนนั้นผมม.2 ครับผม แต่ผมจะบอกนะขอจะขอท่องไปว่าผม ดูซิมันนะคะถูกไหม ผมจะ บอกแค่ว่า เกิดปี51เอามูลที่เป็นเพื่อน ในโรบอกกับมูล ที่พวก เขางงกันมาก งงอะไร มูลที่เป็นเพื่อนในโรบอกกับ มูลที่พวกเขางง จะบอกว่าเรา ว่าเธอใช่ปะ อ่ะเฉลยไปว่า เฉลย เฉลย13จ้ะ ทุกคนรู้ชื่อจริงผมใช่ไหมว่าซึ่งผมกะจะบอก แบบว่า คนบูเขายังไม่ห้ามผมดิ จริงอ่ะ อะไรคิดว่ามันได้ว่าคันนั้นอ่ะ ที่ไหนได้ยังงงยังมากกว่า ไอ้เหี้ย ที่ทวัดคงงงอ่ะ แต่ สร้างทวัดมานอนนี้ก็เป็นคนดีนะแต่เราไม่อยู่ ไม่รู้ว่ามาไม่ได้
ช่วงนี้นะคะดูข้อพิพาทที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เกิดขึ้นระหว่างชาวบ้านกับชาวบ้าน
ผมขำมากจริง
ที่รุนแรงถึงขั้นที่พระเนี่ยชักปืนขึ้นมา
ก็คนเห็นเสียงผมเด็กใช่ไหมใช่
กันเลยนะคะ
มันจริงอยู่ที่ผมเสียงเด็กใช่
ก็พบทั้งอาวุธแล้วก็กระสุนเพียบ
บอกทำไมไม่ เด็ก แอบ อายุผมยังไม่ถึงเลย ทำไมอายุมากกว่า ต่อนะ ต่อนะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สำนักสงฆ์ดอยจาปีนะคะอยู่ที่ตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะตามคลิปจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดแล้วนะคะแล้วก็ชาวบ้านร้องวิ่งหลบกระสุนกันค่ะหลังจากที่เกิดเหตุตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบไม่พบตัวพระผู้ก่อเหตุนะคะ
ผมคงสูงที่สุดนะ
พอไปค้นที่พักสงฆ์ก็พบปืนบีบีกันคล้าย M16 ค่ะมีปืนพกสั้นรวม4กระบอกในจำนวนนี้ก็มีปืนคล้าย M16 ที่ถูกดัดแปลงยิงกระสุนได้จริง1กระบอกด้วย
เอ้ยเดี๋ยว
มีปืนสั้น
เคที่เอ้ยเดี๋ยวอีเจ้าของช่อง piggy thai เขายกมาเท่าไหร่วะ
เคียงก็มีรอย ที่ต้นไม้อีก1นัดนะคะ
อันนี้ผมไม่รู้อายุเขานะ
ก่อเหตุนะทราบว่าหลบ
คือผมเผื่อผมเขารู้จักผม
ที่ก็เดินทางตามไปรับตัว
ผมไม่อายุผมไม่รู้ผมรู้แต่อายุของธนวัฒน์กับ ใครอีกวะ
ว่าถูกชาวบ้านใช้
ถ้าจำไม่ผิดก็9 ขวบเนี่ยธนวัฒน์9 ขวบเปล่าวะ
ยิงค่ะเป็น
หรือ10หรือโอ้
ขณะที่เกิดเหตุ
ลืมเนี่ยโอ้
พระได้นำพระสงฆ์อีก4รูปค่ะมาแผ้วถางพื้นที่ตรงข้ามบ้านของชาวบ้านอ้างว่าเป็นพื้นที่ของวัดห้ามบุกรุกทั้งที่จุดนี้เนี่ยอยู่นอกเขตวัดและเจ้าของที่ดินก็ยกให้ชาวบ้าน
แง่ ไม่เอานะ
ในการเข้าออกแล้วพยายามอธิบายว่าไม่ใช่พื้นที่ของวัดแต่ปรากฏว่าพระเคี้ยวกลับมาก
ต้องเข้าใจนิสัยเราจริงๆนะว่าเราไม่ค่อยชอบเด็ก
ตาย
แต่ตอนที่
ไปได้รับ
เขาว่าอย่างเงี้ย ต้องเข้าใจเด้อ แล้วกูจะวางไว้เบื่ออะไรเนี่ย ก็ไม่มีใครมาเดินแถวนี้หรอกจริงไหม เมื่อไหร่ให้วัดแมงมุมมันเดินสะดุดแบบนี้ เรายังอายุไม่ถึง น้องเธอ
ค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปทำการสืบแล้วก็เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
น้อง น้องแค่ น้องแค่8-9 ขวบเองเด้อ
บุรีค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยมีวัยรุ่นคนหนึ่งเขาบอกว่าเพื่อนข้างห้องมีการมาหาว่าเขาเนี่ยนะคะเป็นขี้ยา
FC เรายัง
บอลไปกระหน่ำตี
เราแค่9 ขวบเอง
ห้องจนบาดเจ็บไป5 เข็มค่ะกล้องวงจรปิดทำให้เห็นบรรยากาศขณะที่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายกำลังโต้เถียงกัน
น้อง FC เราแค่9 ขวบเอง ส่วนใหญ่ผมมี FC ส่วนใหญ่เป็นเด็กทั้งนั้น คือรุ่นน้องผมทั้งนั้นอะ ไม่ค่อยมีรุ่นพี่หรอก แต่ถ้าจะไม่ผิดมีคนนึงที่มันเป็นรุ่นพี่ผมอะ แต่กูจีไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องว่าไง
เนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี
รุ่นน้องแม่งมี TIO โอ้ย my god แต่ดูเอา มี วินโน่วินโน่มีนาวิโน่โอเคเยี่ยมเลย
เขาก็บอกเขาไม่ได้พูด แต่คนที่พูดเนี่ยคือแฟน
แต่คุณรู้อายุของ piggy thai ไหม
จู่ๆมีวัยรุ่นสองคนขี่จักรยานยนต์มาจอด แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามข้อตกลง
อย่าคิด
แต่ถ้าเกิด
ไม่รู้เรื่องเลย
ความไว้แล้ว
เพิ่งมารู้จักกันเหรอ
ถ้าเข้ามาช่วยเกรงว่าจะถูกทำร้ายอีกด้วยอาวุธที่หนักกว่า
เพิ่งรู้จักกันไม่รู้หรอก เพิ่งรู้
ที่มาทำร้ายร่างกาย
เพิ่ง รู้จัก
ผมก็มือใจ
เพิ่งรู้จักกันเอง
จะย้ายห้องหนึ่งนะ ลบหนึ่งนะ แล้วเราจะย้อนกลับมา อยู่ไม่ได้
พิกกี้ ที่ไทยแลนด์ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้อายุเราด้วยซ้ำ
คนที่อยู่ข้างห้องชื่อนายณัฐพลนะคะ บอกว่าวันนั้นมีเพื่อนมาหาชวนออกไปหาอะไรกิน แต่ได้ยินเสียงนายมนเทียนพูดขึ้นมาลอยๆ บอกว่าเป็นไอ้พวกขี้ยา เพื่อนๆก็เลยโมโห แล้วก็ออกไปมีเรื่อง แต่ตัวเขาบอกว่าไม่อยากมีปัญหาอยากจะเคลียร์ให้จบค่ะ
อืม AI
มันได้ยินตั้งนานแล้วว่าเขาพูดแต่แล้วเขาเล่นยาอ่ะก็พวกนั้นก็
พิกกี้ไทยแลนด์
แม่หูอะไรได้ปล่อยผ่านทำเป็นเหมือนเอ้ยเขาคงไม่ได้พูดอะไรมั้งแต่พอมาวันนี้ที่เขาพูดแต่แล้วผมคิดว่าวันนั้นคง
ที่ไทยแลนด์
ไม่ใช่ว่าได้ยินลอยๆแล้ว ผมไม่ได้มีเรื่องกับเขาผมคุยไกล่เกลี่ยอยู่แล้ววันนั้นพูดแล้วขี่รถมาจอดแล้ว
ไม่รู้อายุผมด้วยซ้ำ
มาไง
ปิดท้ายวันนี้นะคะ เราไปดูภารกิจของผู้บริหารช่อง 3 พร้อมกับนักแสดงจากช่อง 3 ค่ะ ที่ร่วมกันถ่ายโปสเตอร์รณรงค์ต้านภัยมะเร็งเต้านมนะคะ นี่คือภาพที่ศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ จากโครงการต้านภัยมะเร็งเต้านมนะคะ ก็มีผู้บริหารนักแสดงจากช่อง 3 ร่วมถ่ายภาพโปสเตอร์รณรงค์โครงการค่ะ ทั้งหมากปริญ เต้ยจรินพรศรีริต้าเจนเซ่น ฟิล์มรณิดา แมทภีรนีย์ บัวนลินทิพย์ โมมนชนก
อีกอย่างไม่มีใครรู้
เต้ยพงศกรนะคะ รวมถึง
อีกอย่างไม่
คุณหน่อยบุษกรค่ะ นักแสดงของช่อง 3
ไม่ค่อยมีใครรู้หรอก
กิจกรรมนี้บอกว่ายินดีมาก
ใครรู้
เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเพื่อเป็นกระบอกเสียงสื่อถึงคนไทยให้ตระหนักถึงภัยของมะเร็งเต้านมค่ะ
ไม่ชื่อเล่นเรา
มา เขาเรียกว่ามารวมตัวกันเพื่อช่วยโปรโมทเรื่องรณรงค์เรื่องมะเร็ง
มะเร็งเต้านมก็คือจริงๆแล้วเราก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงภัยของมะเร็งเต้านมนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมาก ผู้หญิงก็สามารถเป็นได้ผู้ชายก็สามารถเป็นได้แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้ตั้งแต่แรกเนี่ยเราจะสามารถรักษาได้วันนี้ทุกคนดาราทุกคนเนาะมาช่วยกันถ่ายแบบ
ให้ทาย
70 กว่าคนเลยนะคะ ค่ะก็ฝากด้วยค่ะยังไงก็ต้องแบบคอย check up ตลอด
เขาชื่ออะไร
เวลาไปเช็คสุขภาพประจำปีอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมเช็คถึงมะเร็งเต้านมกันด้วย
เป็นกระบอกที่ยิ่งใหญ่มากขอบคุณผู้ใหญ่
นี่กลับมาได้แค่มาว่ะนั่นเท่าเนี้ย
มากทุกคนแบบพร้อมใจกันมาช่วยจริงๆค่ะ
แต่หอมเป็นพิกกี้แล้วกัน
นักแสดงและผู้บริหารช่อง 3 นะคะ ก็ในขณะเดียวกันเนี่ยองค์การอนามัยโลกก็ประกาศนะคะให้เดือนตุลาคมของทุกปีเป็นเดือนแห่งการเตือนภัยมะเร็งเต้านมค่ะ
อ่า คนนี้ไปก่อนเพราะว่ามันได้นี่
ซึ่งเป็นมะเร็งที่พบได้มากเป็นอันดับหนึ่งทั้งในผู้หญิงไทยแล้วก็ผู้หญิ ทั่วโลกด้วยนะคะ ค่ะทีนี้ก็ช่วยกันรณรงค์นะคะ ค่ะหมดเวลาแล้วสำหรับเรื่องเด็ดเย็นนี้เสาร์อาทิตย์ค่ะ วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อหาเราไง เพื่อหาเราไง ถ้าพูดทำความไม่ออกคือผมตั้งรหัสชื่อจริงผมเป็นชื่
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
อของผมจริงๆเลย
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชื่อเล่นผมอะ อ่านไม่ออกทำ
เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 กับเทศกาลดนตรีที่อัดแน่นไปด้วยความสนุกทำให้คุณผู้ชมหยุดขำไม่ได้ใน Hollywood Year Night Thailand ยังคงมอบทุกความรักเศร้าเหงาอิน กับบรรดาเพลงเพราะๆจากเหล่านักร้องระดับคุณภาพของเมืองไทยใน Music Festival
เธอเคยดูอะไรไหม
พร้อมเปลี่ยนบ้านให้เหมือนลานดนตรี โดยวิลลี่แมคอินทอชและยังคงมอบความบันเทิงให้ในทุกเกมการแข่งขันของเหล่า
เพราะชื่อผมมันน้อยมันชื่อ ยาจริงอันใหญ่ที่ผมคุณรู้กันนะคือผมชื่อจินนี่ไม่ ผมชื่อจินนี่ครับผม
ก่อนที่เข้าไปปาร์ตี้ในบ้านใจฝรั่ง
แต่นะปากกามันจะเป็นอันนะมวยอยู่ทำไม ฮะ
และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด ตามพรกฉุกเฉินอย่างเคร่งครัดรับรองว่าสนุกสนานเหมือนเดิมแน่นอนครับ และในวันนี้เตรียมบริหารลมหายใจไว้หัวเราะกันให้ตัวโยน
บอกไปเลยเถอะ
ทีมที่พกความฮามาเติมบ้านทีมแรกแก๊งตลกในคราบนักร้องนำทีมโดย
บอกเลยดีกว่า
หล่อคารมณ์ดีเบิ้ลปทุมราช ฤดูร้อนฤดูร้อนใช่น้องใช่น้อง และน้องหนุ่มขวัญใจเด็กแนวดินแทททูคัลเลอร์ นี่เราร้องเพลงเป็นนักเรียนแกโอ้ย
อืม
แบบทีมเรียกได้ว่าทั้ง 24 คนเนี่ยยังไม่เคยรู้จักกันเลย ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าขากันหรือจะขัดขา
ใครที่เป็นแฟนละครสิเนหาสาลีฟังทางนี้เลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดมิสนวลเดือนแก้วกับเจ้าชายศรีฤทธิ์เขามีข้อความฝากถึงคอละครของเขาไปฟังทั้งคู่กันค่ะ มิสนวลเดือนแก้วนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะมาดูละครของพวกเรานะคะสิเนหาสาลีนะคะ ดู EP ไหนก็อย่าลืมแท็กกันมานะคะ #มิส เมืองเนื้อแก้วหรือว่า
สงสัยชัดเจนอะ
ชื่อละครก็ได้นะคะรับรองเข้าไปอ่านเข้าไป
อะ ใครมาอีกแล้วอ่ะ
ไลค์ให้มากที่สุดเลยค่ะ
ใครมา
ส่วนตอนนี้กลับชมรายการ The Golden
โอ๊ย
เพลงเพราะ Exclusive กันต่อค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้จะไม่เอาโอ้ยหัวใจหัวใจ แล้วหัวใจหัวใจ What the fuck What the fuck อะไรวะเนี่ย ต้องขอช่องวง ยังไงเอ้า เอาเงินด้วย แต่ผมจะบอกทั้งหมดแล้วว่าผมชื่ออะไรบ้าง ผมชื่อจินนี่ เรียกว่าเจนนี่ก็ได้เพราะว่า
ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ต้าและสูตรดั้งเดิม The Golden Song เวทีเพลงร้องเปิดโอกาสให้ทุกคนที่มีฝันอยากเป็นศิลปิน ได้มาสานต่อณเวทีแห่งนี้ รวมถึงเธอที่เป็นเพียงโอกาสเดียว เพื่อสานฝันสู่การเป็นศิลปิน
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวคณิสรพ่วงวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อมากกี้ อายุ 25 ปีค่ะ
มากกี้ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้นะคะกำลังเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะทำคอลลาเจนแล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งเป็นเกี่ยวกับขายชุดชั้นในสายฝอค่ะแต่ว่าเราขายออนไลน์
สายฝอสายฝอคือ
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง
ใช่สายฝอ
แล้วก็ทำธุรกิจ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่
ไม่มีคนเข้ามาก่อนหน้านี้
ทำไมถึงมารายการ The Golden Song ครับ
ชอบการร้องเพลงค่ะ แล้วก็เดินสายประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่7 ขวบ
โอ้ย
หยุดไปประมาณ4 ปีค่ะแล้วตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นเวทีแรก
แล้วทำไมถึงหยุดร้องเพลงไป เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ4แล้ว1โอเคถือว่าจบคลิปแล้วใหม่